สวัสดีค่ะ เลขเด็ดเลขลับพระครูบาบุญชุ่มงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปเสมอ งวดนี้มาเร็วนะคะ สำหรับงวดที่แล้วเลขไม่เข้าค่ะ ที่ออกมาทั้งสามชุดนะคะ มาต่องวดนี้ว่าเลขที่ให้มาจะเข้าหรือไม่เข้า เลขที่ให้มาก็คือ แปดหก และ หกแปด เลขสามตัวคือ หนึ่งเก้าสอง และ สองเก้าหนึ่ง เลขเด็ดเลขลับพระครูบาบุญชุ่ม ต่อด้วยเลขบ้านไผ่เมืองพล มีทั้งหมดแปดชุดเช่นเคย เลขที่ให้มาก็คือ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามสอง สี่สอง สามห้า สี่ห้า สามหก และ สี่หก ค่ะ ต่อกับเลขกร กาฬสินธุ์ เลขที่ให้มาก็คือ สองห้า สี่ห้า หกห้า สองหก สี่หก หกเก้า สองเก้า สี่เก้า และ ห้าเก้า ค่ะ เลขบ้านไผ่เมืองพลกับเลขกร กาฬสินธุ์เข้ากันทั้งสองชุดคือ สี่ห้า และ สี่หก เอาไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ